เข้าไปแล้วก็ เราเปิดฝาฝั่งนี้ แล้วก็ร้อยผ่านนี้ ร้อยผ่านเสร็จพวกนี้เราต้องใส่ก่อน ตรงนี้เราใส่นี้ใส่น้ำในกระบอก
เน็ตเอาวิธีใส่ถอดให้เขาดูก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่ ขนาดเป็นแบบนี้นะคะจะใส่เข้าไปด้านนี้
ใส่วางไว้เฉยๆแล้วก็อันนี้ก็ใส่น้ำอันนี้ใส่น้ำเทน้ำลงไปเทน้ำลงไป ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แล้วก็มาพลิกอันนี้พลิกใส่
อีกแล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงไปในนี้
มันจะไหลออกมา ไอ้แปรงนี่ก็จะเปียก แล้วก็ปิดตรงนี้
แล้วก็ปิดตัวลิ้นลงนะคะ
ปิดตรงนี้ลงเพราะตรงนี้เรากดทับอยู่แล้วก็ปิดฝาตรงนี้ เสร็จช่วงนี้ก็มีตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็
ฝาลงมาแล้วก็ตั้งความยาวตามที่เราต้องการได้เลยแล้วก็โยก
โยกนี้ แล้วก็โยกมันก็จะตัด อันนี้เราจะตั้งความยาวเราก็เลื่อนดึง แล้วก็มาแปะได้
กาวก็จะโดนน้ำตรงนี้แล้วมันก็จะออกมา
โดนน้ำใช่